สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการชาวไร่ชาวสวน Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม
ครับผม
อาจารย์บี้คนดีคนเดิม วันนี้ก็อยู่ในไร่เหมือนเดิม บรรยากาศเดิมๆนะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้มาหาปลา วันนี้จะมาทำกับข้าวกินกันอยู่ในไร่ในครัวสวนปาล์มเรานะฮะ
ลมรับลมเย็นๆบรรยากาศธรรมชาติ
เงียบเงียบเงียบสงบฟังเสียงนกร้องไป วันนี้ทำอะไรกินกันดีอาจารย์บี้
ก็พอดีได้หมูป่ามาครับผมก็ว่าจะ
อ่า
ผัดเผ็ด
อ่า
หมูป่า แล้วก็อาจจะมีก้อยกุ้ง ก็ดักกุ้งไว้
ความจริงจะดักปลา จะดักปลามาปล่อยนี่ฮะเอาเอาลูกปลาปล่อยนี่กุ้งเข้าเยอะ
จะดักเอาลูกปลามาปล่อย ได้
ก็เลยได้เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่ง
ได้เป็นเมนู
เออ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องกงเครื่องแกงก็ตำเองนะฮะ อันนี้ก็เริ่มพร้อมแล้วมีโต๊ะมีอะไรมาตั้งแล้ว แหม พร้อมจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำยังไงกันก็ทำแบบบ้านๆนะฮะ ทำง่ายๆบ้านๆอยู่ในไร่ในสวนเรา โอเคแล้วรอติดตามดูกันครับ
ครับผม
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 ก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยนะเครื่องสำหรับตำทำพริกแกงนะฮะก็จะมี พริกแห้ง ข่าตะไคร้พริกไทยขาว หัวหอมกระเทียมและกะปิแล้วก็เกลือนะฮะส่วนว่าผิวมะกรูดหาไม่ได้ก็เลยเอาใบมะกรูดมาใส่แทนละกัน
เริ่มเลยครับ
อ่า
ใส่สักครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ตำเยอะมากนะฮะครึ่งหนึ่งพอ
ครึ่งนึง
หน่อยนึงหน่อยนึง
ต้องนับเม็ดไหม
นับเม็ดก็ได้นับเลยไม่กี่เม็ด เดี๋ยวไม่ได้ครึ่งพอดี
เอา
เอา โอเคต่อไปก็รากผักชีลงไปนะฮะละเอียดละ บรรยากาศดีๆนะฮะ แดดแดดนิดหน่อย
ไม่หน่อยแล้ว
<laughs> ไม่หน่อยแล้วเหรอ โอเคต่อไปก็ ใส่ อ่าเกลือ แล้วก็พริกแห้งลงไปเลย เผ็ด ทีนี้ก็จะนานเลยแหละตำไปเรื่อยๆนะฮะ ครับก็เดี๋ยวใส่ หอมกระเทียม ไปตำ
บัวบัว
ใส่เข้าไป แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กะปินะฮะ ทยอยใส่ไปเรื่อยเลยก็เดี๋ยวตำช่วงนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูมากก็เดี๋ยวตำให้เสร็จก่อนแล้วออกมาเป็นยังไง
ครับผม
<laughs> โอเคครับเพราะว่าตำให้เดี๋ยวเขาใช้เวลาอยู่พักใหญ่อยู่ นี่แหละไม่ซื้อเอา ยี่สิบบาทก็ได้ผัดแล้ว <laughs>
ไม่หอมเท่าไหร่
เออ โอเคครับก็ตำมาสักพักแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ข่าใส่ตะไคร้ไปแล้วก็ ที่เหลือก็จะตำยาวๆให้ละเอียดเลยครับ เป็นไงเหงื่อออกไหมอาจารย์พี่
ร้อนครับ เดี๋ยวจะเอาเข้าร่มแล้วนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปตำที่ร่มกัน
อ่าใส่ให้หมดแล้วก็เดี๋ยวตำให้ละเอียดแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่า
ตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เสร็จแล้ว อืมกินได้หรือเปล่า ได้อยู่ ของกินก็ต้องกินได้แหละเนาะ โอเคครับผม เข้าร่มแล้วนะฮะตรงนั้นร้อนมาก ก็ เกือบลืมเกือบลืมกะปิ กะปิประมาณสักครึ่งช้อนครึ่งช้อนกว่าๆนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวตำยาวๆเลย ครับผมก็หลังจากตำ พริกแกงมาประมาณสี่ชั่วโมงฮะตำตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้เท่าไหร่บ่ายสอง <laughs> หยอกหยอกนะครับก็ตำพักเดียว
ชั่วโมงหนึ่ง
อ่าประมาณชั่วโมงนึงกว่าจะละเอียดก็อาจจะไม่ได้ละเอียดแบบละเอียดละเอียดนะฮะแต่ก็พูดถึงใช้ได้อยู่ นะ สีสันแดงจริงๆ เสียดายไม่มีผิวมะกรูดฮะเลยใช้ใบมะกรูดอาจจะไม่หอมเท่าผิวมะกรูดเนาะ แต่ก็ได้อยู่ป่าๆไปบ้านๆ
หอมหอม
หอมจริง ครับ ต่อไปก็เดี๋ยว วัตถุดิบหลักของเรา โจทย์วันนี้นะครับวัตถุดิบหลักของเราคือ
แมวป่า
หมูป่า
อ้าว
<laughs> ก็เดี๋ยวมาหั่นนะฮะ หั่นเป็นชิ้นๆก็อันนู้นเป็นเนื้ออาจจะ เหลือไว้ย่างเนาะ
เอาไปย่าง เพราะว่าพริกแกงเรามีอันนี้ก็น่าจะพอดีแหละ
เออ พอดีเราเน้นๆหน่อย แล้วเดี๋ยวอันนั้นอาจจะย่าง ตะแกรงเอามาไหมวะ
มาเฮ้ย
เอามาใช่ไหมไม่ได้เอามา
เฮ้ยไม่มีตะแกรง
เอ้ยเอาไม้ไผ่เสียบเอาไม้ไผ่เสียบย่างเอา
ไม้ไผ่
ก็เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้น จะหนาไม่หนาแล้วแต่ความชอบนะครับอย่างผม อาจจะไม่เอาหนามากนะกลัวจะกินไม่เข้า
ตามครับผม
โอเค
ครัวสวนปาล์ม
นาน บายชาวไร่ชาวสวน Channel
เล็กเกิน
เล็กไปหน่อยเล็กไปหน่อย ขอหนากว่านี้หน่อย <laughs> เล็กไปนี่มีดใช่ไหม
ใช่
โอเคครับเหนียวมาก จะว่ามีดไม่คมก็ไม่ใช่นะครับ
เหนียวครับเหนียว หมูป่าเหนียวมาก จานโอมลงมือเองเลย เดี๋ยวรอติดตามดู
ครับผม
เสร็จแล้วนะครับ
ครับก็เริ่มก่อไฟแล้วเดี๋ยวได้เตรียมตัวทำข้าวกันนะครับผม เครื่องก็เตรียมมาแล้วนะฮะผัก กะเพราใบมะกรูดมะเขือ ข้าวโพดอ่อน กระชายพริกสด มะเขือพวงพริกไทยอ่อนนะฮะแล้วก็พริกแกงที่เราตำไว้ อันนี้ก็หมูป่าที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอไฟติดไฟแล้วเดี๋ยวเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าหิวข้าวแล้ว โอเคครับเริ่มกันเลย อ่ะลงน้ำมันไปก่อน พอละ แล้วเดี๋ยวก็ พริกแกงที่ตำเองนะครับ โอ้ย สีสัน ทั้งแดดทั้งไฟ เป็นไงอาจารย์วี่
ร้อนครับผม
<laughs> ให้หมด นานแป๊บเดียว ก็ cook ไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยจนเอาจนพริกแกงสุกนะครับแล้วค่อยเอาหมูป่าลงนะครับผม มาพริกแกงสุกได้ที่แล้วก็ หมูป่าลงไป มาสุกได้ที่นะครับก็ปรุง ผงนัวลงไปก่อน อ่า ต่อไปน้ำมันหอย น้ำปลา
จ้า
น้ำปลาเหยาะสักหน่อยโอ้ละ น้ำตาลนิดนึงตัด พอตัดรสเผ็ดหน่อย โอ้ดูไฟครับ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันสักหน่อยก็เดี๋ยวใส่ผักนะครับ สีดูก็รู้ว่าเผ็ดอันนี้ผัดพริกอย่างเดียวใช่ไหมไม่เห็นหมูเลย
ไม่เห็นหมูเลย พริกเยอะจัด ต้องอย่างเงี้ยถึงพริกถึงขิง
ยังไม่รู้ว่ารสชาติจะเผ็ดแค่ไหนยังไม่ได้ชิมนะครับ
จัดไป
ครับผมมา
เอา มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ไม่ต้องเสียดายของไม่ต้อง
ผมอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้มากนะครับมันร้อน กล้องมันร้อน <laughs> เดี๋ยวเหลือกะเพราไว้ท้ายสุดอย่างเดียวพอ เดี๋ยวใส่เข้าไป
แล้วก็เติมน้ำอีกหน่อยนึงครับผม
ครับแห้งไปนิดนึง เดี๋ยวน้ำลงหน่อยหนึ่งเนาะ พอได้มีน้ำคลุกข้าว กะเพราแล้วครับ สุกหมดแล้ว กะเพราเข้าไปนี้เสร็จก็พร้อมกินแล้ว ว่าไงจานพี่
ร้อน พร้อมกินแล้ว
<laughs> พร้อมกินแล้ว
สุกสุก สีสัน อย่างกับภัตตาคารมาอีก
ก็เรียบร้อยหนึ่งเมนู
มาย่างหมูต่อ
หมูป่าที่เหลือนะฮะ
อันนี้คือเราเราย่างอย่างนี้คือเราเอาแค่ได้ บรรยากาศแบบไฟอันนี้คือแดดส่องลงมาก็สุกแล้วนะครับ <laughs> เอออันนี้คือเอาให้มันมันจะย่างไฟหน่อย
อ่า <laughs> แค่อยู่กลางแดดก็สุกแล้วนะ หมูป่าเลยฮะนี่หมูป่า
ไม่ใช่หมูในไร่นะครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้ซื้อมาซื้อมาครับ
ซื้อมา
โอ้ร้อนจริงๆเอาจริงเนาะ แค่ใส่กระทะไว้กลางแดดก็สุกแล้วนะฮะ อันนี้พอได้กลิ่นฟันหน่อยแล้วกัน โอเคครับผมรอตอนสุกแล้วกัน โอเคมาหมูป่าย่าง ร้อนใช่ไหมอันนี้นะ
ร้อน
สีสันสวยงามสีมันแดงกับหมูบ้านเนาะ สีเข้มกว่า จานบี้ขอชิมก่อนเป็นยังไง เคี้ยวเข้าไหม
อื้อหือ
เคี้ยวเข้าใช่ไหมไม่เหนียวใช่ไหม
สุดๆครับผม โอ้อร่อย
โอเคเดี๋ยวหั่นแล้วก็เดี๋ยวเตรียม จัดจานเตรียมที่เตรียมทางกินข้าวกันแล้วนะครับผม ครับผม กินข้าวกันแล้วได้ถึงเวลาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ผัดเผ็ดหมูป่า อันนี้ก็หมูป่าย่างอ่า
หมูป่าย่าง
ข้าวสวยร้อนๆใส่กระอับมาเรียบร้อย น้ำชาเย็นๆ เนาะ
มาครับมาครับกินข้าวด้วยกันครับผม
โอเคครับผมกินข้าวนำกันครับผม ครับผม
ครับ ก็กินข้าวอิ่มเสร็จเรียบร้อยครับผมวันนี้ก็โอ้อร่อยมากเลยกับข้าว
อิ่มด้วย
ทั้งผัดเผ็ดหมูป่าทั้งย่างหมูป่าอย่างอร่อยเลยครับ
บรรยากาศก็ดีนะครับกิน
บรรยากาศ
กลาง ป่ากลางสวนแบบนี้นะครับริมน้ำอากาศเย็นๆ
ลมจะแรงหน่อยนะครับวันนี้
อาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยนิดนึง
ลมดี ก็ ทำกับข้าวไปด้วยดูปลาไปด้วยครับ
เอาปลาพึ่งเอาปลาปล่อย
เอาปลาปลามาปล่อยแล้ว
อ่า
ลงไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวปีหน้าเผื่อจะได้สูบสระสูบอะไรหาปลาไปกินไปขายกัน
แล้ว ก็ วันนี้ ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ยังไงก็ฝากช่องด้วยครับชาวไร่ชาวสวน Channel ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ